วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำ ตะกรุดหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องครับผมนะที่เช่ามาพร้อมกับ รูปหล่อเลยองค์หลวงพ่อแช่มครับผมนะถามคนขายแล้วประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับผมตรงนี้ครับผมนะ เขามีเป็นลังเลยครับผมนะ อาจจะเป็นลูกศิษย์หรือว่าใกล้ชิดกับวัดกับผมตรงนี้อยู่ใกล้วัดตรงนี้ครับผมให้ท่านชมนะตะกรุดนั่นเนี่ย ก็ดอกละสองร้อยผมเช่าประมาณห้าดอกก็ผมห้ากล่องสี่ห้ากล่องได้ประมาณเนี้ย ครับผมนะเนี่ยก็เหลือแค่ดอกเดียวผมตรงเนี้ยอันเดียวตะกรุดเนี่ย คือแจกให้เพื่อนหมดแล้วผมนะ คนชอบชอบกันเนี่ยคนรู้จักกันก็ให้กันเนี่ย เนี่ยครับผมที่เช่ามาเนี่ยเป็นเนื้อโลหะครับผมนะ เนี่ยท่านชมตรงนี้ครับผมนะเนี่ย นี่ของแท้แน่ดอมครับผมเช่าจากเช่าจากมีกล่องพร้อมเลยครับผมนะ พิจารณาดูแล้วของแท้ครับผมเนี่ย โอเคครับผมใช้ได้ครับผมนะ นี่เป็นตะกรุดใหม่ก็ เนี่ยท่านชมดูครับผมตรงนี้ ตะกรุด แพงๆเนี่ยวัดตาก้องครับผมตรงนี้เออโอเคนะเนี่ยวัดตาก้อง แล้วก็ นี่ครับผม เนี่ย ข้าพเจ้าเพิ่งดูนี่ครับผมนะ เพิ่งส่องเนี่ยไม่เคยส่องเลย นี่หลวงพ่อแช่มครับผมนะ นี่หลวงพ่อแช่มครับผม อืม ไอ้คนรู้จักไปหมดแล้วเหลือดอกเดียวไม่ให้ใครแล้วครับผมตรงนี้ ก่อนก็เช่าช่วยหนุนกันมา แบ่งปันกันมาตรงนี้ครับผมตามสนามพระครับผมนะ โอเคนะครับตรงนี้ เดี๋ยวท่านดูกล่องครับผม นี่ครับผมกล่องไปอย่างเงี้ยครับผม พ่อแช่มวัดตาค้อมตะกรุดยันห้าแถวครับผมหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ นี่ครับผมนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับโชคดีร่ำรวยเฮงปังๆทุกท่านครับ